คริส ดีลิเวอรี
สนับสนุน Speak Out ช่วงที่1 All New Suzuki Celerio ทุกที่คือทางของเรา AIS ชีวิตในแบบคุณ ผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโน น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh ไอมี่สมาร์ทโฟน
เฮ้ยเพื่อนใหม่งานขายต้องมา สวัสดีนะเพื่อนๆฮัลโหล
อ๋อ
นี่เราชื่อตุ๊ยตุยนะ
อ่า
เราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เพียวพลัสคอลลาเจน by อาตุยนี่สนใจจะซื้อไว้สักกระปุกไหมจ๊ะ
I'm interested ผมก็สนใจนะครับแต่เอาเงินมาลงคอร์สหมดแล้วอะครับ
ฉันอยากขายดีไปกว่านี้อีกอ่ะทำไงดีอ่ะ
เอาเหรอ เอางี้ถึงแม้ว่าฉันไม่ซื้อของเธอนะเดี๋ยวฉันช่วยเธอขายไหมล่ะ
เหรอ
เธอมายืนขายอย่างนี้มันขายได้น้อย
ขายอะไรอ่ะ
ง่ายๆเลยนะเดี๋ยวเราจะช่วยลงประกาศขายในเว็บให้นี่ขายดี
อ่า
.com รู้จักหรือเปล่าขายดี .com ถ่ายรูปให้สวยงามถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็เขียนรายละเอียดของสินค้าว่าเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็กดโพสต์ลงปุ๊บรับรองว่าขายดีแน่นอน
อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ That's a good idea รับรองครับ I guarantee you will sell like hotcakes
นี่หลวงพี่
อ่า
โยมไม่ได้ขายเค้กค่ะ
จะบ้าเหรอครับคุณ sell like hotcakes มันก็เป็นสำนวนภาษาอังกฤษนะครับ ขายดีเหมือนเค้กร้อนๆที่เพิ่งออกมาจากเตาเนี่ยนะครับแล้ววันนี้คุณเดินผ่านเบเกอรี่คุณ
อ๋อมันหอมฉุย
อดใจไม่ไหวที่จะต้องซื้อเค้กสักสองสามอันก้ลับบ้านอย่างเงี้ยครับ
โอ
ขายหมดเตาขายดิบขายด
ขายดีมีากๆ
ใช่ครับ
ขายดีแน่
ขายดี .com ขายดี .com ขอบคุณนะเธอ
แล้วเธอจะแบบ เธออยู่บ้านนะเธอขายดีจนเธอจะทำอะไรรู้ไหม
อุ้ย ทำอะไร
เธอจะใส่ใบมะรุมในแคปซูลไม่ทันเลย
คอลลาเจนปลาทะเลเฮ้ยแต่ว่าฉันอะเอาเงินไปลงคอลลาเจนหมดแล้วไม่มีค่าให้เขานะเขาเก็บตังค์เป้าอะ
ไม่เป็นไรเลยฉันบอกเลยสำหรับคนอื่นนะลงประกาศขายฟรีไม่เสียตังค์สักบาทแต่เธอฉันคิด10,000เดียวพอ
ฮะ
It doesn't cost a thing. It doesn't cost a thing ภาษาอังกฤษแปลว่าไม่ต้องเสียเงินสักตังค์เลย
เก็บคนนี้คนเดียวเก็บคนนี้คนเดียว
อ๋อ คนนี้คนเดียว
อ๋อคือที่เว็บเขาไม่เก็บแต่เธอเป็นคนเก็บ
ใช่ ฉันเก็บเธอ
เธอก็ต้องฟรีสิ
เดี๋ยวฉันสร้างแลนด์มาร์คแป๊บหนึ่งนะ
อัพเลย จ้าเดี๋ยวฉันขายในขายดีก่อน
ตาฉันแล้ว
สวัสดีครับ ที่นี่ห้องเรียนไทย cuisine ใช่ไหมครับ
อุ้ยคุยซีนอารมณ์หรือว่าจะเป็นซีนโรแมนติก
เอ๊ะ
love scene สองค
เอ๊ะ
น
อ๋อ นี่ก็ตบจูบตบจูบเนี่ยนะฮะ
เอ๊ะ โอ้ยไม่ใช่ครับผมไม่ได้ถามว่า cuisine ไหน cuisine เนี่ยแปลว่าประเภทอาหารผมถามว่าไทย cuisine เนี่ยก็คือห้องนี้สอนอาหารไทยใช่ไหมครับ cuisine
Cuisine นะเขาพูดถูกแล้วคุณพูดผิด
ถูกห้องนะ โอเค
ตุย
cuisine มันเป็นคุยคุย
ข้างหลังใครอ่ะ
ทำไมฮะ
คุยกันอยู่แล้วตามมาสอนอีกแล้วใครอ่ะ
แทรกตลอดเนี่ยแทรกตลอดถ้าย้อนไปดูนะทุกคืนวันศุกร์นะจะเห็นว่าแทรกตลอดจนเราพูดภาษาอังกฤษถูกเลยอะ
อ๋อ อ้าว
ก็ดีแล้วก็ดีแล้วถูกแล้วดีแล้ว
ฮะ อ๋อดีแล้วเนาะ
แล้วเดี๋ยวกันนะฮะสรุปแล้วเนี่ยใครเป็นครูของเราครับเนี่ย Who's our teacher ครับ
ครูก็ยังไม่มาสักทีเลย
เออ
Our teacher hasn't showed up yet ครูยังไม่โผล่มาเลย
อ้าว เหรอฮะ
ใครว่าฉันไม่โผล่มา
ใช่
ว้าย โอ้
อ้าว
อุ้ย
ไม่ได้พออย่างนี้เข้าทางประตูสิโค
โอ้ย
เข้าตรงไหนนะ
ประตู
ประตูอยู่ตรงไหนคะ
ข้างล่างเนี่ย
ตรงนี้
อ๋อได้ค่ะ
ไป
อย่ามันสูง
เดี๋ยวตกเร็วๆ
โอเค ขอโทษที เมื่อกี้คุณครูขึ้นไปเก็บขี้แมวบนหลังคามาค่ะ
อ๋อ
รู้หรือยังรู้หรือยังรู้หรือยังว่าอาหารเป็นใคร
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ยิ่งศักดิ์
ใช่ใช่ไหนอย่ามาแอป
เนี่ยใช่เลยอ่ะ
โอ้ย
จริงอาจารย์อย่ามา
ใช่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์สวัสดีค่
เอาเดี๋ยว
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
ะ
ฉันเนี่ยนะ
ครับ
อาจารย์
โอเคยิ่งศักดิ์ก็ยิ่งศักดิ์กับคุณผู้ชมแล้วก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่โรงเรียน Culinary Art ค่ะ
อ๋อ
ฉันจำได้ว่าฉันมาเรียนทำอาหารฉันไม่ได้เรียนแบบศิลปะทำไมมาองมาอาร์ตอ่ะ
คุณครับ
สอนอีกแล้วว่า
culinary art เนี่ยนะครับผมนิดนึง art เนี่ยมันมีอยู่หลายประเภทครับ
อ่า
อย่างเช่นมันจะมี martial arts ก็คือศิลปะป้องกันตัวใช่ไหม
อ๋อใช่
ส่วน culinary arts เนี่ยนะครับผมก็คือศิลปะการทำอาหารนะทำกับข้าว
เอาเหรอ
หรือเอาแบบถ้าเป็นภาษาง่ายๆที่เราคุ้นเคยนะการทำกับข้าวเขาเรียกว่าคุกกี้
เออ
เอ้ย
Cooking
เก่ง
cooking นั่นแหละครับคุกกี้มันบิสกิตเอาไว้กินกับ
ขนม
ใช่ใช่
กาแฟครับ
โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะเดี๋ยวเข้าสู่คลาสแรกเลย
ค่ะ
โอ้คลาสแรก
คลาสแรกในที่นี้วันนี้ก็คือนี่ค่ะ How to season the food ค่ะคุณผู้ชม
อาจารย์ธงธงครับ season รู้เลยครับ season ก็แปลว่าฤดูอาจารย์จะเอาฤดูหนาวฤดูฝนหรือฤดูร้อนดีครับ
แต่บ้าแล้วก็
โอ้ยนี่คุณผมจะบอกให้
อะไรครับ
season ที่คุณหมายถึงเนี่ยมันเป็นคำนามแปลว่าฤดูกาลแต่ที่อาจารย์เขาพูดเนี่ยมันเป็น verb ครับมันแปลว่าการปรุงรสหรือว่าพวกเกลือพริกไทยน้ำปลาน้ำตาลเนี่ยเขาเรียกว่า
อ้าว
seasoning
ถ้าเป็นนามก็ seasoning คือเครื่องปรุง
ไม่ได้เกี่ยวเลย
คนที่เขาฉลาดฉลาดเขาจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันพูดเป็นหมันเก่ง
ความดันเหรอ
ซีซั่นคือปรุงรสเนาะ นี่ขนาดเก่งแล้วถ้าไม่เก่งล่ะ
เดี๋ยวเรียนเสร็จไปหาอาจารย์ที่ห้องน้ำนะ
ครับ
เฮ้ย
อาจารย์จะทำไมคะ
ห้องออฟฟิศห้องออฟฟิศ
ทำไม
จะให้ล้างชักโครกให้อาจารย์
ไม่ไปอ่ะ
ล้างตู้เย็นก็พอค่ะอาจารย์
โอ้
พออาจารย์ชักโครกค่ะเดี๋ยวนี้อาจารย์จะมาสอนเรื่องการปรุง
นะ
และก็ประกอบอาหารซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะ cooking method
มีถอดจะถอดบนหรือถอดล่างนี่แหละครับอาจารย์
ถอดรองเท้าเข้าบ้านแล้วก็ไปถอดข้างล่างทีหลังจะบ้าเหรอ
อะไรล่ะครับ
ก็ cooking method ไงคะ
มีถอดอะไรโอ้โหพูดซะอยากจะถอดเสื้อผ้าเลย
ก็อ่านตามภาษาอังกฤษ
อาจารย์ครับ METHOD เนี่ยนะครับผม ก็เรียกว่า method นั่นเอง
อะไรนะ
Method อะไรนะ
method นั่นเองครับ method so cooking method คือวิธีการทำอาหารแต่บ้านเราไปออกเสียงบางคนออกเสียงมีถอดแต่บางคนออกเสียงว่าเม็ดตอดก็เจอบ่อยครับเม็ดตอดนะฮะ
method method
มีถ้ามีตอดก็ปลาแล้วครับนะฮะถ้าตอดเนี่ยนะฮะ
มีตอดไม่เอาเนอะ
ใช่ครับไม่ดี
method ยังพอได้ใช่ไหม
method ใช่ครับต้องออกเสียงว่า
method method
method แล้วมีอะไรบ้างครับอาจารย์
การประกอบอาหารมันก็มีหลายอย่างนะ ยกตัวอย่างเช่น การผัดเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าไงนะ
Stir fried ครับ
แล้วอย่าง
โอ้ต้องมาใกล้ด้วย
ต้องมา
การนึ่งล่ะคะ
Steam
การปิ้งล่ะคะ
Grill
เร็วและการย่างล่ะ
รถติด
ไม่ใช่แต่
ย่างไง
ย่างรถติดไงย่าง
คุณ จะต้องออกเสียงว่า roasted ครับมันรสติดเป็นภาษาไทยแล้ว
อะไรนะ roasted roasted
roasted คือเมื่อกี้นะครับผมคุณผู้หญิงคนนี้ก็บอก grill เนี่ยก็คือปิ้งย่างคือเนื้อชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับปิ้งย่างบนเตาถ่าน
ค่ะ
แต่ถ้า
grill grill grill
Grilled
roasted เนี่ยนะครับ
grill
roasted ก็คือการอบย่างนะฮะในเตาใน
อ๋อ
oven ใน oven อาจารย์ครับมานั่ง
เหรอ
ค่ะ
นี่เลยฮะเดี๋ยวผมสอนแทนนะครับ
อ๋อไม่
อ๋อเหรอครับ
เรียนทำอาหาร
อ๋อเหรอฮะ
ภาษาอังกฤษแค่เสริม
ให้
อ๋อ
โอเคทฤษฎีได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปปฏิบัติกันเลย
ตะกี้เมื่อกี้คือสอนแล้วเหรอคะ
นี่คลาสเรียนของฉันเนี่ยเป็นคลาสเรียนแบบรวบรัดเน้นปฏิบัติไม่เน้นทฤษฎีค่ะคุณขา
เอานี่
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
อะไรอะไร
ทำไม
But theory is important ทฤษฎีก็สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่รู้ทฤษฎี แล้วเราจะไปปฏิบัติได้ไงครับผมโหสอนอะไรอย่างนี้เนี่ย
หยุด หุบปาก
เดี๋ยวอาจารย์
อะไรอ่ะ
คือเธอเป็นนักเรียนใหม่เธอก็ไม่ต้องมาพูดอะไรเยอะนะว่า If you can't stand the heat
ถ้าเกิดว่าเธอทนความร้อนของหน้าเตาไม่ได้
get out of the chicken
ขอให้เธอออกไปจากตูดไก่
โอ้
Get out of the kitchen
อ่า
ถ้าเธอทนความกดดันไม่ไหวเธอถอดใจถอนใจเธอก็เชิญไปเลยแต่ก่อนจะถอดใจขอให้เธอถอดเกงก่อน
ใช่ หิวเหรอ
เข้าห้องน้ำ
อ๋อ
แล้วปัสสาวะให้เรียบร้อยแล้วก็ออกไป
โอ้เป็นแล้วจะ
มั่นใจไหม
เพราะฉะนั้นเธอต้องฟังฉันเพราะฉันคืออาจารย์ โอเคไหมคะ
เจออาจารย์ดูแถมยังเจอรุ่นพี่ขี้วีนอีกแบบนี้ เชฟตูนของเราจะทนเรียนต่อจนจบคอร์สหรือไม่ ช่วงหน้ามาชมกันต่อนะจ๊ะ
Chris Delivery.